ความรู้
สึกที่ลึก
ลึกบอกไผ
บ่ได้ เมื่อคนฮักอ้ายมาเปลี่ยนใจ ถิ่มอ้ายไว้กับความเหงา เจ้าสัญญาใจว่าสิฮักอ้ายจะมีเพียงเรา น้องกระซิบเบาๆ เป็นคำเว้าว่าฮักอ้ายหลายหลาย เวลาผ่านไป ความหลายใจก็เริ่มแสดง เมื่อใจเจ้าให้เขามาแข่ง อ้ายถูกเขาแย่งแชมป์หมดความหมาย เขาไลน์มาหยอก เฟซบอกว่าฮักอ้ายเบิดหัวใจ สถานะอ้ายเจ็บปางตาย บอกไผบ่ได้เก็บไว้คนเดียว
เจ็บคัก อ้ายอกหัก
เจ็บคักเทื่อนี้
ความหวังดี
บ่มีเหลือไว้แลเหลียว ลืมแล้วบ่ เส้นทางที่เฮาเคยเที่ยว เคยฮักกันแน่นเหนียว บ่เหลือเสี้ยวเศษใจคืนมา บอกใจเจ้าของว่าต้องยืนสู้ต่อไป เมื่อเส้นทางของคนฮักพ่าย ก้าวต่อไปกับใจอ่อนล้า ฉีกสัญญาใจ เจ้าบ่มีอ้ายในคำสัญญา อดีตที่เคยผ่านมา เหลือเพียงน้ำตา พาใจอ้ายเจ็บ
ขอบคุณครับ อย่าลืมกด
ติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บิ๊กบอสด้วยนะครับ สวัสดีครับ
บันทึกวิดีโอ ปุ่ม